มาอ๋อเจอกับรีโวมาดิโอ้โห อยากจะ โอ้แดกรีโวปะ พร้อมหูเครื่องอย่างดีดูดิ burn ยางแล้วแบบดีกว่าเดิมอีกอะ สี่วิห้าวิเฮ้ย สวัสดีครับมาพบกับผมแล้วลุงชาโด้ sd1 นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Car Parking หนึ่งเช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาทำการสอนนะครับผมทำ HP bug แบบไม่ใช่ GG นั่นเองนะครับผม HP แบบว่าเกินนะครับผม HP แบบเครื่อง พันเจ็ดอะไรอย่างงี้ครับผม HP แบบว่าเหมือน HP เครื่องสี่แสนแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องสี่แสนนะครับผมก็คือใช้เครื่อง เดิมๆของรถมาแล้วก็ไป bug เหมือนโกง HP นะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นสูตรนะครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้โกงอะไรนะเออมันเป็นแบบบั๊กของเกมนั้นนั่นเองนะทุกคนนะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผม let's go ก่อนอื่นนะครับผมก็มากับเมาส์ อาร์ sd1 นะครับผม นี่มาพบกับรถของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับผมมีน้องๆให้มานะโหโคตรเท่นะครับติดธงโปรตุเกสด้วยนะครับผม เออเฉลิมฉลองให้พี่โดหน่อยครับผมสำหรับการครบรอบ สี่สิบ ปี แล้วก็ได้แชมป์ใน ยุโรปนั้นทุกคนทั่วยุโรปอ่ะโอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ปึ๊บ ก่อนอื่นนะครับผมเรามาเลือกรถคันแบบว่าคันคันที่เรามีนะทุกคนนะหรือว่าเราไม่มีก็ได้ แต่ว่าจะเป็นคันท้ายๆนั้นทุกคนนะ อย่างเช่นคันพวกเนี้ยอ่ะเราไปที่รถคันท้ายๆนะพวกนี้มันจะเป็น รถที่มันมี HP ที่สูงนะทุกคนนะพวกเนี้ย พวก supercar hypercar พวกนี้กันทุกคนอ่ะเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยถ้าเราซื้อมาเนี่ยทุกคนเห็นไหม HP มันจะเป็น พันสี่ร้อย HP ใช่ไหม ค่านิวตันเมตรเนี่ยค่า torque ค่าแรงบิดเนี่ยมันก็จะอยู่สี่พันสี่ร้อยก็คือแรงนะครับผมพันสี่ร้อยนี่คือแรง เนี่ยสมมติเรากดซื้ออ่ะ <laughs> ลุงซื้อไม่ได้ ลุงซื้อไม่ได้อ่ะเนี่ยพวกเนี้ยอ่ะไม่ต้องดูกันไปก่อน เนี่ยพวกเนี้ยอ่ะพวกนี้ไม่ใช่นะถ้าอย่างเงี้ย HP จะน้อยไป นะครับผมเราไปดู HP ที่มันสูงสูงอ่าคันไหนที่ HP สูงสูง อย่างพวกเนี้ยพวกพันกว่านะทุกคนอันนี้พวกนี้ HP ทำไมไม่สูง จริงๆคันนี้น่าจะ HP สูงนะเออเนี่ยพวกเนี้ย HP พันสองเห็นไหม แต่มันเป็นทองนะทุกคน ลูกซื้อไม่ได้ทองติดลบ แล้วก็อันนี้ HP พันกว่า อันนี้ HP เจ็ดร้อย อันนี้อันนี้เออรถนี้คันนี้ฟรีทุกคน แต่ HP เนี่ย HP สูงนะทุกคนนะเนี่ยซื้อมาทำได้นะทุกคน เออ พวกเนี้ย HP มันสูงใช่ไหมพันห้า อ่า HP สูงลุงแนะนำนะ HP สูง HP เยอะค่า torque เยอะ เอ็น เอ เยอะแล้วก็น้ำหนักน้อยนะครับผมน้ำหนักเนี่ยยิ่งเบายิ่งดี เราก็หารถที่มันเบาๆมาเล่นเนี่ยอย่างเช่นคันเนี้ยเล่นได้นะทุกคนน้ำหนักแค่พันสามเอง นะ ก็จะเป็นรถที่แบบสายฟรีนะที่แบบแรงกันนะ เออตัวเนี้ยเจ้าไอโคนิเซกตัวนี้นะ เป็นรถที่มาตั้งแต่เปิดเกมเลยนะคันเนี้ย แต่ว่าแรงนะ แรงหรือเปล่าก็ไปลองดูอันเนี้ย HP ไม่แรงเห็นไหม อ่ะลุงไปลองรถรถสายฟรีก็ได้สายฟรีที่แบบ เอช พี โกงๆนะโคนิเซกนะ เดี๋ยวลุงเปิดให้ดูนะโคนิเซกที่เป็นเป็นรถฟรีคันนี้นะทุกคนนะนี่ ที่ทุกคนได้กันมาฟรีนะให้แต่คันนี้ เอช พี มันไปแล้วเดี๋ยวทุกคน ที่ เอช พี มันไปแล้วเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย คนไปซื้อซื้อเครื่องไปแล้วนะ ถ้าเราซื้อเครื่องไปแล้ว เอช พี มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะ แต่ถ้ารถมาเดิมๆสมมติรถคันคันนี้นะที่ลุงบอกคันเนี้ยเนี่ย คันเนี้ย ซื้อมาปุ๊บ นะทุกคนหรือเราได้จากใครมาหรือซื้อในอ่ามาเครื่องมันเดิมๆนะ เราเข้าไปดูนะผม เอช พี มันยังเป็น พันสี่ร้อย ไหมรอบ torque พันสี่ร้อยเนี่ย คือ เอช พี มันยังบั๊กอยู่นะทุกคนนะมันยังดีอยู่เราก็เข้าไปนะครับผมแต่ ห้ามไปซื้อนะทุกคน <laughs> ห้ามไปซื้อเครื่องเด็ดขาดนะไม่งั้น เอช พี มันจะกลายเป็นเครื่อง สองแสน ทันที จะกลายเป็น เอช พี แบบต่ำลงไปทันทีนะเราก็ปล่อยไว้งี้ไม่ต้องซื้อเครื่องนะทุกคนนะแล้วก็ไปซื้อ พวกเทอร์โบนะทุกคนนะนี่ไหมมันจะบวกมาไหมเทอร์โบกับค่า เอ็น เอ เนี่ยบวกมา นี่กดปลายซื้อไปเอ้า <laughs> ทำไมซื้อไม่ได้ลุงไม่มีเงินนะทุกคนเดี๋ยวลุงไปหาเงินก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่นะทุกคนนะ ลุงจะเอาคันนี้ทดลองดูนะผมดูคันนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูกันนะ น้ำหนักเท่าไหร่ น่าเศร้าลุงโคตรจนอ่ะคันนี้น้ำหนักพันสามเล่นได้ดูทุกคนอ่ะลุงไปลองนะผมมีหลายคันนะที่แบบสามารถทำได้นะ ก็ไปดูสังเกตดูเองนะทุกคนมันจะมีบางคันที่มัน เอช พี สูงๆอย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ย อ่าพวกเนี้ยพวกแมคลาเรน แมคลาเรนอ่าพวกนี้ก็พอได้อยู่นะแต่ว่า เอช พี ยังน้อยไป เนี่ยมันจะมีพวกพวกนี้แหละไม่เกินพวกเนี้ยทางแมคลาเรนลงมาเนี่ยพวกเนี้ย เอช พี จะสูง ถ้านอกนั้นก็คือ เอช พี ต่ำหมดแล้ว มันก็จะไม่สามารถแบบทำให้มันแรงเกินแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยคันเนี้ย อ่าบูกตินะ ชีรอนเนี่ยคันนี้ได้เลย น้ำหนักอ่าแต่น้ำหนักยังหนักอยู่ถ้าเป็นคันนี้น้ำหนักน้อยแต่เครื่องยังมี นี่อยู่ แต่ลุงแนะนำคันนี้เลยนะครับผม สำหรับสายฟรีนะสายแบบไม่มี จี จี นะคันนี้นะครับผมเอาไปทำแรงได้นะ นี่คันนี้นะ Ford อ่า Mustang เป็นตัวเก่า Charger อ่ะเดี๋ยวลงไปหาหาเงินก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาใหม่นะครับผม
เอาละครับกลับมาแล้วกับเงินห้าสิบล้านนะครับผม <laughs> แป๊บเดียวนะครับกลับมากับห้าสิบล้านนะครับ ก็มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอารถแต่งรถสวยๆแบบนี้นะครับผมเอาไปขายนะทุกคนเอาไปหลอกขายฝรั่งนะ เออแบบเพราะฝรั่งเขาจะมี จี จี อยู่แล้วนะเขาก็แบบไม่ซีเรียสนะเงินรถสวยๆเงี้ยเขาก็ซื้อหมดนะครับผมที่เขาอยากได้นะขายสิบล้านยี่สิบล้านเขาก็ซื้อแล้ว นะครับผมมาโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทำการลงเครื่องกันนะครับผมสำหรับรถรุ่นนั้นนะ รุ่นไอ้ Fordmustang ตัวเก่า Mustang จี ที ใช่ไหมตัวเก่านี่ Mustang Charger นะทุกคนนะนี่ ถ้าเราได้รถคันนี้มานะครับผมอย่าเพิ่งไปลงเครื่องนะทุกคนนะสูตรการทำ เอช พี แบบไม่ใช่ GG นะ นี่นะครับ เอช พี มันจะมาอย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหม มือไอ้พันสี่ร้อยนะทุกคนนะแล้วก็รอบ torque เนี่ยเจ็ดพัน รอบอ่า torque เนี่ยพันสี่ห้าสี่พันสี่ห้าสิบแล้วก็วงเล็บหลัง เอ็น เอ เนี่ย อ่านิวตันเมตรสี่พันนะ แล้วก็ทำการซื้อเครื่องนะทุกคนนะเอ้ยอย่าอย่าซื้อเครื่องเด็ดขาดนะทุกคนนะแล้วถ้ามาห้ามซื้อเครื่องนะทุกคนนะให้เราทำการซื้อพวกอ่าอุปกรณ์เลยก็คือพวกเทอร์โบ นี่ปุ๊บนี่ครับผมบวกไปแล้วนะครับ มันก็จะบวกเพิ่มไปร้อยสิบเจ็ดไง กับร้อยสิบสอง ปุ๊บนะครับผมพันห้าแล้ว อ่าก็ซื้อยางนะครับผมอันนี้ไม่ได้บวกซื้อท่อนะบวกเข้ามาสิบหกสี่สิบหก ร้อยเก้านะทุกคนนะ ซื้อ อี ซี ยู Tuning บวกมาเป็นร้อยไหมสองร้อยนะบวกเยอะนะ แล้วก็ซื้อเบรกนี้บวกไม่ได้บวกความเร็วแล้วแต่บวกเบรกดีขึ้น ซื้อเกียร์นะครับผมบวกบวกความเร็วในการออกตัวนะ Shift Time เนี่ย นี่แล้วก็ซื้ออินเตอร์เนี่ยบวกเห็นไหมอินเตอร์ก็บวกนะทุกคนนะ แล้วก็ทางนี้ซื้อท่อนะทุกคนนะ ท่ออันนี้ลุงจะใช้ท่อนี้แล้วกันท่อท่อยิง นี่ทุกคนดูพันเจ็ดเครื่องพันเจ็ดนะทุกคนนะ torque สองพันเห็นไหมแค่นี้ก็แรงแล้วทุกคน เนี่ย พันเจ็ดเห็นไหม โคตรแรงอาจจะไม่เห็นนะเนี่ยพันเจ็ดหกสิบหกนะทุกคนวงเล็บหลังเพจพันห้าใช่ไหมแล้วก็ torque สองพันสอง สองพันสิบสองนะแล้วก็วงเล็บหลังสี่พันแค่นี้ก็แรงแล้วทุกคนสำหรับรถเดิมๆนะ สูตรนี้แบบเอาไว้แบบเอาไปแข่งรถเดิมๆนะแบบสำหรับไอ้พวกคนที่เขาที่ไม่เล่นพวกที่เขาไม่เล่นไม่เล่นรถรถไอ้นี่นะไม่เล่นรถ จี จี นะคือเล่นรถเดิมๆนะครับผมเนี่ย โคตรเท่นะทุกคนนะเท่จัดนะทุกคนนะแล้วก็ลงแล้วก็มาจูนกันต่อนะทุกคนนะ สูตรจูนก็ไม่ต้องเยอะนะทุกคนนิดหน่อยพอแล้วแต่คนจูนนะทุกคนนะลุงก็จูนประมาณนี้เอาแบบง่ายๆรถแค่สองตัวบน แล้วก็ อันนี้ก็ แล้วแต่เราจะชอบนะรถเตี้ยรถสูง เออล้อลงล้อล้นอะไรก็ว่าไป อ่ะล้นมากล้นน้อย อ่ะเสร็จนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องแต่งอะไร แล้วก็มาแต่งชุดแต่งนะชุดแต่งชุดสี อืมชุดลงชุดล้ออะไรก็ว่าไป นะฮะ นี่ลุงชอบล้อนี้นะ ลงล้อดำล้อใหญ่ดีกว่าน่าจะสวยกว่า นะสีแดงแบบจัดแจ๊ดเลย แดงดำ อ่ะ อันนี้กระจกไม่ต้องแต่งแล้วไปต่อที่ไฟ ไฟหน้า ไฟหน้าขาวแล้วกัน ไปต่อที่ป้ายทะเบียนใส่ไปเลย ใส่ธง ธงอะไรดีธงไทยไปเลยดีกว่า รถสัญชาติไทย แล้วก็คันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ มีแค่ฝากระโปรงที่จะเปลี่ยนนี่ เทอร์โบคู่ ไม่มีเจออะไรเป็นเทอร์โบคู่แล้ว อ่ะต่อไปก็มาเปลี่ยนพวกกระจก แล้วก็คาลิปเปอร์สีแดงก็เข้ากันอยู่แล้ว โอเคเรียบร้อยพร้อมซิ่งนะทุกคนนะนี่ โคตรสวย อ่ะโอเคครับผมไปลองทดลองดูดูนะครับผมว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลุงจะไปเล่นในห้องออนไลน์นะครับผม มาแล้วครับผม สีแดงสดๆนะ มาลองวิ่งสั้นกับวิ่งยาวดูนะ เดี๋ยวเรามาวิ่งสั้นอุ้ยแรงนะทุกคนนะ นี่เห็นไหมรถเดิมเกมนะทุกคนนะบอกเลยแต่แม่งโคตรแรงอย่างกับสี่หนึ่งสี่นะ ดูดิแล้วเสียงอย่างโหด เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงโหดนะทุกคน เสียงดังไปปะ เสียงอย่างโหดอะทุกคนมาแล้วอ่ะ ดูดิแรงนะเนี่ยดูดิออกตัวก็ดีด้วยมาหาคนแข่งดีกว่า ดูที่ว่าอยากรู้ว่ากี่วิแล้วทุกคนนะ เขาแข่งกันอยู่อ่ะอุ้ย นี่ มาหาคนแข่งก่อนทุกคน เนี่ยนี่วิ่งดีก็รู้แล้วเนี่ยวิ่งออกตัวดีนะ นี่เจอคันนี้ดีกว่ามา รถของเคนบ็อก มา จะให้ดีทุกคนทุกคนต้อง burn ยางนะ นี้แบบไม่ burn ยางนะลองก่อน แบบไม่ burn ยาง แต่ถ้าจะ burn ยางก็ได้เนี่ยกดโหมด drift นะ แล้วกดเบรกค้างไว้แล้วกดเร่ง แต่มันก็จะได้แป๊บเดียวเพราะเรามันไม่ได้ burn เหมือนในนี้ มา ออกตัวแล้วทุกคน ดูดิออกตัวดีจัด ความเร็วขึ้นไปสองร้อยแล้ว บู เจ็ดวิแปดวิประมาณแปดวิกว่าทุกคน ก็ถือว่าเร็วอยู่นะสำหรับรถเดิมๆนะ แหมถ้าเดิมๆนะไปเจอเพื่อนหรือเราไม่มีจีเนี่ยยังไงเราก็ชนะนะทุกคนนะ โคตรแรงนะ แต่ถ้าอยากให้แรงกว่านี้ต้อง burn ยางทุกคน นี่ดู burn ยางไปเลยเนี่ย พอ burn ยางเสร็จค่อยกดแข่งนะกดท้านะ บอกเลยว่าโคตรแรง นี่ไงนี่ไงทุกคนมีคนมาท้าแล้วเว้ย อาร์ สามสี่ป่ะ อาร์ สามสี่ มาท้าป่ะ ก็มาดิครับ เดี๋ยวเราขอ burn ยางก่อนตรงนี้มันจะมีเห็นไหมตรง ไอ้ตรงตรงเรือนไม้อะขึ้นอะ มันจะขึ้นว่ายางเราแบบร้อนแล้วยางยางเราแบบ burn ดีแล้ว มาอ๋อเจอกับรีโวมาดิโอ้โห อยากจะ โหแดกรีโวป่ะ มาพร้อมหูเครื่องอย่างดีดดูดิ burn ยางแล้วแบบดีกว่าเดิมอีกอะ สี่วิห้าวิเฮ้ยเขาโดนโดนปลายว่ะโดนปลายว่ะแต่ก็ไม่ทันว่ะออกตัวดีกว่าว่ะ เท่าไหร่วิเขาเจ็ดวิว่ะ เขาน่าจะเครื่อง เดี๋ยวนะดูเครื่องเขาก่อนนะ เขาชื่อ เอส ห้าห้าห้าใช่ไหม เดี๋ยวนะ เครื่องอะไรโอ้ยเครื่องสี่หนึ่งสี่ทุกคน สี่หนึ่งสี่เขาอยู่เจ็ดวิเราเราเดิมๆรถเดิมๆเราอยู่แปดวิไม่เป็นไร รถเราเดิมๆเนาะ มันมีอีกวิธีหนึ่งทุกคนคือสับ ถ้าเราสับ อ๋อเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้สับแล้วทุกคน แต่ก่อนสับได้อยู่เดี๋ยวนี้มันสับไม่ได้แล้วแต่ถ้าเราวิ่งปกติเราสับได้อยู่ประมาณแปดวิสี่นะทุกคนนะ แปดวิสี่อะลองอีกรอบนึงทุกคนมา เดี๋ยวเราไปวิ่งยาวละ เนี่ยเขาเข้าโหมดเนี้ยเขาไม่ให้เราสับแล้วทุกคน เนี่ยกดสับไม่ได้ทุกคนสับเป็นดิฟไม่ได้เลย สับเป็น มาเราออกตัวเป็นแบบว่าออกออกตัวเองดีกว่า สับเกียร์เอง โอ้ สับเกียร์เองยิ่งสุดนะ สับเกียร์เองก็ช้าลงไปนิดนึงอ่ะโอเคทุกคนก็น่าจะ ไม่นี่แหละมาขอลองแบบ วิ่งยาวๆทุกคนมา ก่อนจะจากกันไป นะนี่ออกตัวก็ดีนะทุกคนนะ ใช้ได้เลยทุกคนออกตัวดี เนี่ย นี่ถือว่ารถแบบเป็นรถเดิมๆนะแต่สู้สี่หนึ่งสี่ได้นะ อืมพอสู้ไหวนะทุกคนนะดูตันยาวๆดูมันจะเท่าไหร่นี่ไปสามร้อยสี่ร้อยละ สี่ร้อย แต่ถ้าเราดันแบบนี้เราสามารถสับได้ไงทุกคนเนี่ย สี่ร้อยกว่าไหม ถ้าเรากดสับเนี่ย มันก็จะเร็วขึ้นอีก ห้าร้อยกว่าไหมสับขึ้นไปห้าร้อยกว่าทุกคนสับขึ้นอยู่ อืมก็อยู่ประมาณห้าร้อยอ่ะทุกคนวิ่งประมาณนี้นะ โอเคทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ